สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดไม่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกประเทศนี้การันตีไปได้สวยแน่ กรียุคผุดวีรบุรุษจึงเกิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลั่นใครล้มได้ก็ล้มไป แต่ล้มแล้วจะดีกว่าเฉกเช่นเขาอยู่ในตำแหน่งกันหรือ ช่างคิดเข้าข้างตัวเองจนเลยเถิดคนที่เข้ามาใหม่ถ้าจะไม่ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ ตรงที่ไม่มีความขัดแย้งและไม่เที่ยวกู้เงินแบงค์ทั้งในประเทศและนอกประเทศผู้นำญี่ปุ่นมาเป็นอาคันตุกะมาเยือนก็ยืมเงินเขาเสียแล้วกู้เงินทั่วไปหมดลดบทบาทไทยอย่างแรง ไม่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้การันตีไปได้สวยแน่นอนในขณะที่ทางด้านของคุณทัศนีบูรณุปกรณ์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยได้เขียนข้อความแสดงความเห็นถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยได้ระบุว่าเรามีนายกที่ไม่รู้ว่าตัวเองไร้ความสามารถใช้คนไม่ถูกกับงานไม่ฟังความเห็นของผู้เห็นต่าง พรรคฝ่ายค้านก็เคยให้ความเห็นเรื่องเศรษฐกิจไปหลายครั้งแต่มีอคติไม่ยอมเอามาปรับใช้ไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจก็ควรเอาคนเก่งมาทำงานแต่ประยุทธ์กลับตั้งตนเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทำเศรษฐกิจของประเทศตกเหวไปกันใหญ่ประยุทธ์ควรเลิกหลงตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งทำได้แต่จริงๆไร้ความสามารถเข้าข่ายเป็นภาวะนาร์ซิสซิซึมหรือหลงตัวเองประยุทธ์ควรปรึกษาจิตแพทย์ก่อนสายไปเพราะจะไม่เพียง แต่กระทบสุขภาพจิตของตนเองแต่ยังกระทบเศรษฐกิจและอนาคตของประเทศอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ จะมีการนัดพรรคร่วมรัฐบาลทานข้าวก่อนหรือไม่ว่า อย่าให้ความสำคัญกับเรื่องการ ต้องรับประทานข้าวถึงจะคุยรู้เรื่อง ทางนี้ได้มีการคุยกันหลายวิธีการหลายทางอยู่แล้วทุกกลุ่มทุกฝ่ายมีแกนนำมีหัวหน้ากันอยู่แล้วก็คุยกันแต่บางทีหลายอย่างไม่เข้าใจกัน แต่ตอนนี้ก็รู้สึกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเข้าใจในตัวผมเข้าใจในตัวนายกรัฐมนตรีเข้าใจ นโยบายนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีทำงานอย่างไร เขาก็ยินดีจะร่วมมือกับเราไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตาม พรรคร่วมรัฐบาลพรรคเล็กก็โอเคหมดเข้าใจนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์กล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าได้กำชับเรื่องการเล่นเกมในสภาอย่างไรหรือไม่ โดยเฉพาะกระแสข่าวที่จะมีการล้มนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเอาเถอะ เขาจะล้ม ถ้าล้มได้ก็ล้มไปเถอะ ถ้าล้มก็ล้ม ผมก็ไม่ต้องทำงานก็แค่นั้นเอง ถ้าล้มแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมา ถ้าล้มได้ก็ล้มไป แต่กลัวว่ามันจะไม่ดีกว่าเดิม โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ความคิดโง่ๆหลงตัวเองว่าคนทั้งประเทศ มีตัวเองเก่งอยู่คนเดียว ทำไมถึงมั่นใจว่าจะไม่มีอะไรดีกว่าเดิม ไปเถอะครับลุง เหนื่อยมามากแล้ว พักผ่อนเถอะครับ ทุกวันนี้มีอะไรดีบ้าง ลดลดลงก็ได้นะหางอ่ะ ไม่จำเป็นต้องยกเองอยู่ตลอด มันดีกว่าเดิมแน่ๆ ลุงไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วครับ ห่วยกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วนะจ๊ะ หลงตัวเองมากไปหรือเปล่า เหมือนรู้ชะตากรรมตัวเองเลย ยิ่งอยู่ยิ่งแย่ ข้าวของแพงสุดขีด อย่าหลงตัวเองมากไป อยู่มาแปดปี ชิบหายทุกเรื่อง ยิ่งอยู่ยิ่งเละ แรงไล่ประยุทธ์ถูกจุดติดกันพรึบ ประชาธิปไตยคือความอยู่ดีกินดี ไม่ใช่ให้ทหารเฒ่ามาจับมือกันข้ามพรรคเพื่อคงอำนาจทหารแก่ไว้เช่นนี้ หลายกลุ่มออกมาเปิดหน้าไล่ ไม่ใช่แค่ให้เปลี่ยนตัวทีมเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ประสานเสียงเป็นคีย์เดียวกัน ให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกไป มีผลดีแก่ชาติยิ่งนัก เพราะมีการเปลี่ยนตัวมือเศรษฐกิจกันมาจนจำหน้ากันไม่ได้แล้ว แต่นายกรัฐมนตรียังคงเป็นคนเดิม พลเอกประยุทธ์ยังบริหารแบบทรงเก่า เปลี่ยนขุนคลังไปก็ไร้ประโยชน์ ต้องเปลี่ยนพลเอกประยุทธ์ถึงจะถูก แก้ปัญหาตรงจุดมีแต่พลเอกประยุทธ์ต้องไป คนถึงจะพ้นทุกข์ได้ บทเรียนที่เป็นเครื่องเตือนสติควรย้ำสอนให้พรรคการเมืองอย่าร่วมกับเผด็จการ เพราะทำให้บ้านเมืองป่นปี้ สิ่งนี้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ควรตอกเป็นลิ่มให้เกิดหลักแก่พรรคการเมืองทั้งหลายในประเทศไทย อย่าได้ไปแตะมือสัมพันธ์ร่วมกับเผด็จการ เพราะทำให้บ้านเมืองย่อยยับ อย่าไปสร้างทัศนะที่ว่าเพื่อไทยและแพทองธารชินวัตรเข้าสู่ประตูการเมือง แล้วจะมีการรัฐประหารที่ทำกันมานั้นควรเป็นการสมคบคิดกับนักการเมือง ถ้าไม่มีพวกนี้การปฏิวัติก็ถูกตัดขาดหายไป เพราะบางคนขยับขานรับการปฏิวัติจึงเกิดขึ้นได้ ต่างชาติโกยหนีกันเป็นแถว คนไทยตกงาน เป็นหนุมานคลุกฝุ่น หิวกันจนท้องเขม่ว พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ตั้งเป้าเพื่อพัฒนาให้คนไทย มีรายได้ต่อหัว สามแสน บาทต่อปี ที่ผ่านมาทำไมไม่คิดไม่ทำ ใกล้สิ้นอำนาจ เพราะประชาชนไม่เอาด้วย ก็วาดวิมานกลางอากาศให้ประชาชนกันไม่หยุด นักลงทุนเขาย้ายฐานการผลิตจากประเทศไทย ไปยังจีน ญี่ปุ่น เวียดนาม อินโดนีเซีย ไม่เห็นมีสักรายที่จะย้ายกลับมา เกือบแปดปีของรัฐบาลประยุทธ์ สร้างงานให้คนไทยไม่ได้ แล้วจะหาเงินได้ สามแสน ต่อปีได้ไฉนล่ะ คนตกงานกันกราวรูด เป็นผลพิสูจน์ดีกว่าสิ่งใดๆ ประชาชนเทใจให้กับเพื่อไทย หนทางชนะ ร่วมกับพรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทยดูสดใสแน่ การเป็นรัฐบาลสมัยหน้า ฝ่ายที่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ต้องตกกระป๋องกันเป็นแถว ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ ไม่มีทางเข้าร่วม สังฆกรรมในศูนย์อำนาจ มายกเรื่องรัฐประหารขึ้นมา เพื่อขวางพรรคเพื่อไทย ไม่ให้แลนด์สไลด์ สร้างโหมดปฏิวัติที่เป็นความวิบัติของคนทางชาติ ขึ้นเป็นตัวหลอก เพราะเขารู้ฤทธิ์ว่าปฏิวัติมีแต่ความหายนะ ที่ประชาชนทุกคนต่างได้รับ จวกพรรคเพื่อไทย เว้นพลเอกประยุทธ์ไว้ หมายความว่ายังไง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี